สวัสดีสวีดัตนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำเอา พระของหลวงพ่อปานนะครับ พระของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคมาให้ชมนะครับ อันนี้ก็เป็นพิมพ์เล็กนะครับเป็นพิมพ์เล็ก วันนี้ก็มาอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่มีตลับนะครับ ก็ถือง่ายๆเห็นชัดเนี่ยครับ ถ้าพิมพ์เล็กจะมีอย่างนี้ครับนี่มีรอยเนื้อเกินตรงนี้ครับเห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้นะนี่คือพิมพ์เล็กครับ และตัวอุจะต้องเป็นอย่างนี้หางอย่างนี้โอเคเลยนะครับ ขอบ จะเป็นอย่างนี้เป็นสันนูนนะครับพื้นผิวจะต้องเป็นเช่นนี้เลยครับ ให้ FC ได้ชมนะครับ FC ได้ชม ดูตามนี้เห็นตามนี้ใช่เลยครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับด้านหลังจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย ร่องรอยของด้านหลังนะครับ สำหรับองค์นี้ก็ยังไม่เห็นด้านข้างนะเดี๋ยวมีชุดที่เห็นด้านข้างด้วยนะครับด้านบนด้วย ผงอุดด้วยนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ยังไม่เห็นนะครับมีอยู่5องค์มีอยู่5คลิปเนี่ยที่ยังไม่เห็นนะครับเห็นแค่เพียงเท่านี้นะครับ นะผงอุดอยู่ด้านบนนี่ยังไม่เห็นชัดนะครับเดี๋ยวให้เห็นชัด ถ้า FC จะดูที่แบบว่ารายละเอียดมากๆนะต้องดูคลิปที่311นะครับส่วนคลิปนี้เนี่ยก็จะให้ดูเพียงแค่ ผิวพรรณ จุดตำหนิ นะครับพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับ ถ้าเป็นพิมพ์เล็กจะมีนี่ครับเนี่ยรอยเนื้อเกินนะครับนั่นเนี่ยนะ เล็กๆเนี่ยนะเนี่ย อันนี้คือพิมพ์เล็กจะต้องมีแต่ถ้าพิมพ์ใหญ่ตรงนี้จะไม่มีแค่นั้นเอง เนี่ยพิมพ์เล็กจะต้องหางตัวอุแบบนี้แต่ถ้าเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ก็จะมีหางแบบนี้ตัวอุนะแล้วก็ขีดขีดมางี้ด้วยมีสองลักษณะ แต่ถ้าเป็นพิมพ์เล็กต้องเป็นตัวอุแบบนี้เท่านั้นจึงจะสวยหรูนะครับ อยากให้ FC ได้ศึกษาผิวพรรณ พระก็จะได้รู้ว่าเป็นยังไงนะครับเนี่ยผิวพรรณ ที่ทำคลิปที่แล้วก็รู้สึกว่าจอจะอยู่ใกล้ไปก็มองไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ27 คลิปนั้นไม่ชัดเท่าไหร่อันนี้ก็เอาออกห่างนิดนึงน่าจะดีกว่านะไม่รู้นะน่าจะดีกว่าก็เลยทดลองแบบห่าง กล้องบ้างประมาณนึงครับเนี่ย ด่านแรกคือเห็นลักษณะแบบนี้โอเคเลยแล้วก็ตำหนิอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็จะเป็นหลวงพ่อปาน ทรงขี่ไก่หรือว่าขี่ไก่หางพวงซึ่งเป็นแพง เป็นรุ่นที่หรือว่ารูปแบบที่แพงที่สุดนะครับ ไก่หางพวงแพงที่สุดราคาเป็นล้านเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้ FC พบเห็นพระอย่างที่เราอยากได้นะครับรูปแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับรายละเอียดอยู่ที่คลิปที่311นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ